สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่ง ผม ว่า นกอะ ตัวอะไรไม่รู้ไปกวนเหมือนคล้ายๆตัวหนู แต่ผมก็ได้ทำกรงไอ้นี้ซื้อมา นี่ได้ตัวนี้มา สรุปว่า กระรอกนะครับเจ้ากระรอก เห็นไหม อันนี้ไม่ได้เอามาเลี้ยงนะจับเอ้ยไม่ได้จับนะวางกับดักหนู เห็นไหม น้องกระรอกนะครับ ชอบกวนนกได้ทั้งวันเลยนะครับ เห็น น่ารักหรือ น่าเกลียดนะครับ ได้น้องกระรอกมาแล้วนะครับตัวน่ารักมากนะครับ โอ้กว่าจะได้มาเป็นสัปดาห์แล้วเนี่ย ผมว่าตรงนั้นไม่เคยได้เลยวันนี้น่าจะได้ สงสัยเมื่อคืนไปเล่นหนูนาบ้าง จนได้กระรอกมามั้ง เนี่ย โอ้ดูหมูมัน นี่มันได้ทายด้วยนะ มันไม่กลัวอะไรเรา นี่นะครับ น่ารักไหมล่ะ อันนี้เราไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรนะครับ เอาไปฆ่าก็บาปนะครับ หนู นกอึใส่นะครับ ดูหน้าตามันนะครับนี่นะครับสุดยอดนะครับ นี่ผู้ชมดูไหมครับ บ้านใครเคยเห็นไหมครับ หนูผมนึกว่าหนูมากิน นก มามั่วนก สรุปเจ้ากระรอกเองโอ้โหซื้อกับดักหนูและกระรอกมาด้วย นี่นะครับ มันปิดเองนะ หนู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  น่ารักจังเลย น่าสงสารนะ เราไม่รู้จะเอาไปทำไง คอยดูคลิปหน้ากันนะครับ นี่ดู ดูจมูกมันดูไว้เนี่ยดูไว้เนี่ย เดี๋ยว ไม่นานผมก็เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนให้มันให้อาหารก่อน คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กวนจริงๆเลย